ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง svvv 1 เหมือนเคยนะครับ ผมก็จะมาแจก เอ่อ ตัวเกม ตัวเกม gta San แบบภาพสวยนะครับ ที่ผมเคยได้ลงไว้แล้วก็สัญญาก็จะมาแจกนะครับ จะมาแจกนะครับ อ่า เราโหลดมาเราก็จะได้ไฟล์นี้นะครับ กดไปหนึ่งทีครับ กดแตกไฟล์ไปนะครับ แตกไฟล์แล้วก็ R จุด A นะครับ นี่ครับรหัส นี่ โอเคไปครับ รอมันแตกไฟล์นะครับ แป๊บหนึ่ง อืม รอนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่จะข้ามเลยนะครับ ไฟล์นี้นะครับ ก็ไปต่อกันเลยครับ ก็ เอ พี เค แล้วก็ Data นะครับ เราได้สองไฟล์นี้มา กดที่ Data เลยครับ กดย้าย ย้ายหรือเปล่าวะ เดี๋ยวแป๊บครับแป๊บหนึ่ง กดเข้าไปที่เลยครับ เข้าไปแก้ไขเลยครับสำหรับเรา เข้าไปที่ ที เอ็กซ์ ดี บี เข้าไป มีแก้คือสามอย่างตัวนี้ครับ มี นี่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ หรือเปล่า เดี๋ยว พี่ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตครับพี่ น่าจะลืมนะ นี่ได้แก้ ที เอ็กซ์ ดี นี่ไม่ได้แก้ อันนี้ได้แก้ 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 ส่วนนี้ไม่ได้แก้นะครับ นะครับ จะติ๊กให้ใหม่นะครับ นี่ได้แก้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ครับ สี่ตัวนี้ครับ ที่จะต้องแก้นะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ มา เข้าเรื่องกันเลย เข้ามาก็ นี่นะครับ R E N A M E นะครับ เอาตรงที่ที่มีที่ ที่เขียน มันเขียนว่า R E N A M E นะครับ เปลี่ยนนี่ออกเป็นชื่อ เป็น ซี พี ยู นะครับ เปลี่ยนชื่อ ซี พี ยู ของเรา เอ่อ B X T นะครับของพี่ ชื่อ ซี พี ยู ของพี่นะครับ เราจะทิ้งชื่อพี่ ซี พี ยู ให้นะครับ แต่ละคน B X T เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ เป็นชื่อ เปลี่ยนเป็นชื่อ ซี พี ยู ของเรา เล่นพันกันและฮะ B X T มา ไปต่อไปเลยครับ นี่ครับ เปลี่ยนให้หมดเลยครับ ตัวที่มี R E N A M E นะครับ เปลี่ยนให้หมดเลย B T เอาเฮ้ย X T ก่อนดิ เออ ลืม คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ ที่สอนน่ะ ทุกคนจะเข้าใจไหม แต่ว่าพี่ก็เข้าใจแบบนี้ แต่ทุกคนจะเข้าใจไหมเนาะ น่าจะเข้าใจแหละเนาะ สุดๆแล้วนะทุกคนที่มาสอนเนี่ย ไม่ค่อยได้พูดกับเขาสักทีอ่ะ ไม่ค่อยแบบมาเลยได้พบปะกับคนดูเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ออกเสียงสดเลยนะ ส่วนมากจะตัดเสียงเพลงใส่ เนาะ แต่ทุกคนขอมาผมก็ทำให้นะครับ B เอ้ย ลืมตลอดว่ะ เออ คนดูหายไม่หมดเลยอะ อ๋อ แต่ก็แจกนะครับ เผื่อทุกคนได้มอดหล่อๆเท่ๆกันลงเอา เปลี่ยน มาร์คก็ทำการเปลี่ยนไปให้หมดเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวลืมอีกแล้ว เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ B X T โอเคครับ เรียบร้อย เรียบร้อยเราออกมาเลยนะครับ กดแชร์ครับ Copy ครับ ออกไปหน้าแรกนะครับ ที่ Android Data กดวางเลย รอมันเต็มครับ โอ้รอให้มันเต็ม ชื่อเฟซเขาเนี่ย เดี๋ยวพี่จะตัดตอนมันไปที่มันเต็มไหมนะครับ ไปที่เรียบร้อยนะครับ เอ พี เค อะไรเออของ จี ที เอ San นะครับ แล้วก็ออกไปก่อน ออกไป ไปดูที่หน้าที่เรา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 โหลดไว้ที่แตกไฟล์ไว้อะเออ เข้าไป เอ พี เค ครับ เข้าไป เอ พี เค เลย แล้วก็ Android สี่ถึงหก หรือเปล่าพี่ก็ไม่ได้ชัดอ่านไม่ค่อยถูกนะครับ สี่ถึงหก แล้วก็เจ็ดถึงสิบ แต่พี่เอาเจ็ดถึงสิบนะครับ แต่ติดตั้งเลยครับ โอเคครับ เสร็จนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็จะได้ตัวเกมนี้นะครับ ตัวเกมมันกดเข้าไปเลย กดไป ไปอย่างเดียว
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
หนีออกมาเพื่ออะไรวะ เนี่ย
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
มา
Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on.
นี่นะครับทุกคน
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
ก็จะได้ที่เกมนี้ เลย
Push myself to be the best, die with no regrets.
นี่เลย ถนนเปียก ท้องฟ้าสวย
Live with every breath, see my message start to spread.
กดมา
And I had so many dreams, then you hit your teens.
เปลี่ยนสกินเสีย
Life ain't really what it seems, try to find out what it means.
สกินสองนะครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it.
แม็ก เซอร์ ครับ สกินสอง
And the only thing I know is to love what I'm doing.
นี่ อื
Never give up, never slow, till I finally prove it.
ม ผม แนะนำให้ถ่ายรูปขอ
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
เป็นตอนกลางคืนนะ
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah.
จะได้ฟิลมาก ครับสวย นี่
Everything I do, I'm just being genuine, yeah.
ตีหนึ่ง พอดี
I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah.
สวยมาก
I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
ท้องฟ้าเป็นดาวนะ พี่ชอบมายืนถ่ายรูปตรงที่โคมไฟนะ แม่งมี
I'm grateful, oh yeah,
เลย
able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label,
นี่นะครับ
oh yeah, you know me, I have
กด
only
หัวหัวเข้าไป
a path, I'm lonely, but damn, I'm going I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once.
สำหรับคนชอบถ่ายรูป นะครับ ตัวเกมนี่สวยมากเลยนะครับ
If you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun, shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah, always do it on my own, so I gotta get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing, never give up, never slow, till I finally prove it, never listen to the no's, I just wanna keep moving, yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah, everything I do, I'm just being genuine, yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
เฮ้ย เออ มา สวยนะตัวบอกว่าสวยนะ เข้ามาใกล้รถ โอ้รถสะท้อนแสง
Stable, oh yeah, no label, oh
ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับทุกคน ก่อนไปครับ ก่อนไป ก็สามารถกดแคปหน้าจอถ่ายไว้เลยนะครับ ได้เลยนะครับ เยี่ย เออ